นี่น้อยนา ขับรถเก่งขนาดนี้ทำไมไม่บอกชาติบ้างล่ะ ก็ชาติเคยให้น้อยนาขับรถบ้างไหมล่ะ ชาติก็ขับอยู่แค่คนเดียวอ่ะ เออ มันก็จริงเนาะ ว่าแต่ทำไมถึงซื้อ แปดหก ล่ะ ก็ แปดหก มันถูกดีนี่ อีกอย่างเป็น เอฟ อาร์ ด้วยสำหรับสาย drift แล้วแล้วก็ แปดหก เนี่ยคือที่หนึ่งเลย พี่ว่านะ แบบเนี้ยน้อยนาต้องไปแข่ง drift แล้ว ไอ้ รถเจ๋งนี่น้อง สนใจแข่งกับพี่หรือเปล่า อ๋อไม่แข่งกับพี่ พี่อยากแข่งพี่ไปแข่งกับคนอื่นเลยครับ โอ้อะไรวะ แค่นี้ป๊อตเหรอ ไม่เป็นไรชาติ เดี๋ยวน้อยนาจัดการให้ มาสิพี่ แข่งก็แข่ง เออ มันต้องอย่างนี้สิ ดูทรงแล้วเนี่ยก็เป็นแปดหกธรรมดาธรรมดานะ คงจะมาสู้ อาร์ สามสอง ของฉันไม่ได้หรอก <laughs> ฉันยืนตกปลาอยู่ริมตลิ่งแปลกใจจริงๆปลาไม่กินเหยื่อ โลโลทะโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ยำมะม่วง Channel เอ้ยยำมะละกอ Channel เอ้ยยำปลาทู Channel เอ้ยยามาตั้ม Channel เอ้ยถูกแล้ววันนี้เราก็อยู่กับน้อยหน่านะครับเพราะว่าเจ้าชาติไปทำงานแล้วนะครับวันนี้เป็นวันหยุดของน้อยหน่านะครับผมก็ตกปลาชิวๆนะฮะไม่รู้จะได้ปลาหรือเปล่านะฮะก็เป็นเบ็ดบลูทูธอีกแล้ว <laughs> เบ็ดไม่มีสาย เพราะว่าวันนี้ไม่น่าจะได้กินหรอกปลานะเลิกตกปลาเถอะนะครับผมก็จากเรื่องก่อนหน้านี้นะครับที่เราไปแข่งกับสามสองมารู้สึกว่ารถเราเนี่ยอืดมากเลยนะครับเพราะว่าเครื่องเดิมเนี่ยมันแค่สองร้อยม้าเท่านั้นเองนะครับผมแถมยังเป็น เอ็น เอ ด้วยนะครับผม เอ็น เอ ก็คือไม่มีระบบเทอร์โบหรือว่า supercharge มาช่วยนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็เลยคิดว่าจะเอารถไป swap สักหน่อยนะครับผม swap คืออะไร swap ก็คือเปลี่ยนเครื่องใหม่นั่นเองนะฮะ นี่โอ้โหเดี๋ยวจะพามาดูว่าเครื่องเดิมมันเป็นยังไงนะฮะเครื่องเดิมก็ไม่ได้แปลว่า ไม่ดีนะแต่แค่มันไม่แรงเฉยๆนะครับนี่เครื่องเดิมนะครับมากับ เอฟ เอ ยี่สิบนะครับผมสองร้อยแรงม้าสองร้อยนิวตันเมตรนะครับอันนี้ที่เขาเคลมไว้นะแต่รถจริงๆนะเนี่ยมาลงล้อจริงๆเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบม้าทุกคนแล้วก็ torque อยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบนะครับเวลาเร่งมันก็เลยแซงคนอื่นเขาไม่ได้นะครับถ้าคนอื่นเขาไม่ชนอะไรซะก่อนนี้เราก็น่าจะแซงไม่ได้นะครับผมนะเป็นเครื่องแบบบ็อกเซอร์นะครับบ็อกเซอร์หรือบ็อกสเตอร์วะมันมันต้องอ่านว่าบ็อกเซอร์หรือบ็อกเตอร์วะจำไม่ได้ <laughs> มันคือเครื่องสูบนอนนะทุกคนลูกสูบเนี่ยจะวิ่งตามแนวนอนนะครับก็เลยทำให้ ซี จี เครื่องเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับทำให้ Center of Mass เนี่ยมันต่ำมากนะครับรถคันนี้มันก็เลยเข้าโค้งดีอะไรประมาณนั้นนะครับแต่เสียดายนะครับผมมันไม่แรงนะฮะจะเอาไปติดเทอร์โบซะก็ยังแรงไม่พอนะครับก็เลยคิดว่าเอาไปวาง สอง เจ เลยดีกว่านะครับผม <laughs> เออดูซิว่าถ้าเอาไปวาง สอง เจ นี่จะแรงขนาดไหนนะครับไปไปไป let's go let's go เดิมๆมานี่ก็ถือว่าแรงอยู่นะ นี่ ไหมพอใช้ได้อยู่นะครับ ออกตัวนี่มีโอกาสที่แบบล้อปัดล้อฟรีอยู่บ้างนะอยู่บ้าง เออแต่เวลาแข่งจริงๆเอาไปแข่งทางตรงอะไรเงี้ยโอ้โหลองว่าตามชาวบ้านเขาไม่ทันนะครับ นะเดิมๆนี่มากับ แอล เอส ดี เนี่ยครับผม Limited Slip นะฮะ ดริฟต์ได้สบายๆ นี่ขอโทษครับขอโทษครับ <laughs> เฮ้ยเราเล่นตัวละครเป็นผู้หญิงเราต้องขอโทษค่ะดิขอโทษค่ะหนูไม่ได้ตั้งใจค่ะโอ้ <laughs> โอ้ รถบุบเลยโอ้อันนี้คือแบบกะจะดึงเบรกมือเข้าโค้งสวยๆเมื่อกี้ <laughs> รู้สึกว่าจะแรงไปหน่อย มาแรงเกินมาแรงเกินไปได้ข่าวว่าเมืองนี้เนี่ยมีอู่แต่งรถซ่อมรถอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปแวะกันนะฮะดูว่าอู่เขาจะทำอะไรให้เราได้บ้างนะ โอเค มาแล้วเรียบร้อยขึ้นไปเลยครับ นี่อู้อู่นี้ อู่นี้เอาเรื่องอยู่นะเนี่ยอืม สวัสดีค่ะ เสียงเหมือนตุ๊ดเลยกู <laughs> สวัสดีค่ะเออไม่ทราบว่าคุณเป็นเจ้าของที่นี่หรือเปล่าคะอ๋อผมเป็นช่างประจำที่นี่ครับว่าแต่คุณจะรถไปทำอะไรเหรอเออพอดีฉันอยากจะเอารถมาเปลี่ยนเครื่องหน่อยอะค่ะไม่ทราบว่าที่ร้านมี สอง เจ แซด ไหมโอ้มีสิครับอยากได้แบบไหนอะธรรมดาหรือว่าเอาแบบโคตรแรงเลยเอาแบบโคตรแรงเลยค่ะแต่ราคาแบบนิดเดียวอะพอจะมีบ้างไหมโอ้มีสิครับผมง่ายๆสบายมากราคาถูกครับที่นี่มาเดี๋ยวเราทำการสวอปเครื่องกันเลยดีกว่านะครับผมนะเดี๋ยวรถเข้ามาตรงนี้ก่อนโอ้โหคุณลูกค้าไปทำอะไรมาเนี่ย <laughs> คุณลูกค้าไปทำอะไรมารถบุบบี้เบี้ยวไปหมดเลยนะฮะเออเดี๋ยวเดี๋ยวทำการซ่อมตัวถังก่อนนะครับโอเคนะทำการซ่อมตัวถังนะครับนี่ก็ลงจากรถมาเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวผมสวอปให้ครับคุณลูกค้าคุณลูกค้าเชิญนั่งรอที่ห้องรับรองก่อนได้เลยนะครับเดี๋ยวเราเปิดฝากระโปรงออกมาก่อนนะดูซิว่าข้างในเป็นอะไรโอ้นี่คือข้างในนะครับข้างในนี่เป็น เอฟ เอ ยี่สิบนะครับ เอ็น เอ แบบไม่มีเทอร์โบเลยนะครับผมขาบอกไม่เอา supercharge ไม่เอาเทอร์โบแต่ขอเป็น สอง เจ แซด เลยนะฮะเดี๋ยวสมหมายจัดการให้อะโชโชหมุนหมุนอะหมุนหมุนโชโชอ่าโอเคดูก่อนว่าเราจะต้องถอดอะไรมาบ้างอ่านะอ่าดึงสายไฟออกมาก่อนแล้วอันดับแรกนะเออขอเคลียร์เอานั้นอันนี้ออกมาก่อนรับรองว่าเดี๋ยวเจ๋งแน่นอนเอาละครับเสร็จเรียบร้อยนะครับผมนี่ก็คือเครื่อง สอง เจ แซด นะครับหรือว่าเครื่องซูเปอร์นั่นแหละทุกคนเอามายัดใน Toyota จี ที แปดสิบหก นะครับผมโอ้โหเอาเรื่องจะจัดครับผมจังหวะนี้มากับเทอร์โบสองตัวฮะตัวเดียวนี้อาจจะแรงไม่พอนี่เล่นสองตัวกันเลยทีเดียวนะครับกับเครื่อง สอง เจ แซด นะฮะโอ้โห สามพัน ซีซีครับ twin cam ยี่สิบสี่ วาล์วครับผมบอกเลยว่าน่าจะประมาณ หกเจ็ดร้อย มาได้นะครับเอาเรื่องจะจัดนะครับแล้วก็เราแต่งเครื่องทั้งทีนะครับเราก็จะเปลี่ยนท่อด้วยเลยนะครับนี่เปลี่ยนเป็นท่อคู่แบบว่าใหญ่กว่าเดิมนะครับผมท่อเดิมเนี่ยมันเล็กนิดเดียวนะฮะอ่าเราก็เปลี่ยนท่อใหม่นะครับไหนๆก็มาร้านแต่งแล้วเปลี่ยนล้ออีกสักหน่อยไหมทุกคนเปลี่ยนล้ออีกสักหน่อยนะทุกคนมาที่วิวครับผมแล้วก็ไปดูที่ว่ามีล้ออะไรบ้างนะครับโอ้โหแน่นอนนะครับผม ที อี อีกแล้ว <laughs> จะใส่จะใส่หนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ ก็ได้นะเออเออที่ผมใส่หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ แล้วกันใส่ทีใส่ไอ อี สามเจ็ด ไปเดี๋ยวทุกคนด่าแน่เลยพี่อั๋นไม่มีล้ออะไรอื่นแล้วเหรอ <laughs> เอ อาร์ ก็ ที อี ก่อนเลยนะฮะโอ้โหอ่ะเสร็จละเรียบร้อยโอ้เป็นไงอลังการมากอะทุกคนบอกเลยว่าโคตรแรงแน่นอนครับรอบนี้เอารถเสร็จแล้วไปรับรถก่อนโอ้โหแป๊บเดียวเองนะฮะรอไม่นานครับได้ล้อใหม่ท่อใหม่แล้วก็เครื่องใหม่เลยนะครับโอ้โหอารมณ์แบบว่าเปลี่ยนเลยครับตอนนี้เอาละจ่ายตังค์ก่อนเลยจ่ายตังค์ก่อนนี่เดี๋ยวเอาตังค์วางไว้นี่นะครับเดี๋ยวค่าสวอปเครื่องนะครับผมสองปึงนะฮะไม่รู้กี่บาทจะสองปึงเนี่ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวปิดฝากระโปรงให้ลูกค้าก่อนนะครับผมโอเคของแรงที่ซ่อนอยู่ในฝากระโปรงแล้วเรียบร้อยนะครับผมขอบคุณมากค่ะคุณช่างนะขอบคุณมากเลยรู้สึกว่ารู้สึกว่าเราจะตัวใหญ่กว่าสมหมายเยอะเลยนะดูดิ <laughs> ชาวดูนี่คือแบบตัวใหญ่ค่อนข้างเยอะนะครับผมนะอ่าโอเคอ่าเรียบร้อยว้าว้าเอาเรื่องทุกคนเสียงไม่ค่อยแรงเลยว่ะ <laughs> เสียงไม่แรงเลยอ่ะอ่ะโอเคอ่ะใช้เสียงนี้ดีกว่าอ่าบึ้ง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 ไปครับโอ้ออกตัวโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกว่ารถเรารถเราจะแรงมากครับแรงจนแบบว่า traction เอาไม่อยู่ครับทุกคนดูฮะไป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 โอ้โหล้อฟรีทิ้งนะทุกคนโหตั้งตั้งลำยากอยู่กันนะโอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องโอ้แต่ที่แน่ๆเลยก็คือแรงมากทุกคนอืมอือหือเอาเรื่องเอาเรื่องไหนๆขอมาลองหน่อยดิขอมาลองหน่อยอ่าขอมาลองตรงนี้หน่อยนะครับมาลองดูหน่อยซิว่าจะเป็นอย่างไรครับ three two one ไปโอ้ยโอ้ยไปฮะรู้สึกว่าออกตัวไม่ค่อยดีนะแต่คือแบบความเร็วปลายนี่เอาเรื่องครับผมวิ่งวิ่งสุดนี้สามร้อยพอดีครับเบรกเบรกเบรกไม่อยู่แล้วโอ้โอ้โอ้เบรกไม่อยู่นะทุกคนอืมเอาเรื่องจ้าแต่แรงมากทุกคนแรงมากสุดสนามบินนะสามร้อยพอดีนะครับแต่ระยะเบรกไม่มีนะครับผมโอ้แรงขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยฮะนี่ประมาณเจ็ดแปดร้อยม้าได้มั้งเนี่ยเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับผมเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่เฮ้ยมันต้องไปแข่งแล้วล่ะจังหวะเนี้ยเอารถมาลองหน่อยนะดูสิว่าเราจะสู้คนอื่นไหวหรือเปล่านะครับผมมาแล้วครับรอบแรกแข่งกับใครก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่ที่แน่ๆขอ burn ยางก่อนมา burn ยางก่อนเลยอ๋อ burn ยาง burn ยาง burn ยางอ่าเอาให้ร้อนร้อนไปเลยนะฮะอ่าดูสิเจอกับวิ่เจอกับรถอะไรก็ไม่รู้นี่ฮะบอกเลยว่าผมนี่ชนะแน่นอน <laughs> เอาจริงดิมาครับพร้อม three two one จังหวะนี้ไปโอ้โหออกตัวไม่ดีครับมัวแต่ล้อฟรีนะครับผมมาสับสองสับสองแล้วโอ้โหสับสามครับผมสับสี่ครับผมโอ้โหโอ้โหรถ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 เดี๋ยวเดี๋ยวคุมไม่อยู่คุมไม่อยู่โอ้เบรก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 อือหือสิบสามวิครับรถคุมไม่อยู่อ่ะมันมันแรงเกินนะเหมือน torque มันเยอะไปหน่อยนะครับผมเออแต่ว่าพอตั้งหลักได้ก็โอเคอยู่นะทุกคน ว่า เอาเรื่องจัดๆนะครับ ผมผมถือว่าโอเคนะคันนี้ กับเครื่อง สอง เจ แซด นะโหเอาเรื่องจริงๆครับ อ่าเดี๋ยวมารอคิวกันต่อไปนะครับผม มาครับรอบต่อไปเจอกับบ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 บอะไรวะน้า โอ้ my god <laughs> ดูรถพี่แกซะก่อนครับ โอ้โหนี่เล่นเอาเครื่องอะไรมายัดครับพี่ พี่กลัวผมจะไม่ชนะใช่ไหม <laughs> เครื่องใหญ่ไปไหมพี่ อะไรจะขนาดนั้นอะไรไอ้นี่มาไงเนี่ย เอ้า <laughs> ไอ้นั่นมาไงไม่รู้เดี๋ยวขอเบอร์ยางก่อนนะครับผมโอ้โหจังหวะนี้ ผมว่าแพ้แน่เลยว่ะรอบเนี้ย แต่ก็ไม่แน่นะไม่แน่ อาจจะชนะก็ได้ โอเคมา ถ้าเราไม่มัวแต่ฟรีทิ้งนะผมว่าออกตัวดีๆหน่อยผมว่าเวลาน่าจะดีกว่านี้นะทุกคน มาครับ พร้อมพร้อมพร้อม มาครับจังหวะนี้ three two one ไป โอ้โห มันออกตัวดีกว่าเราว่ะโอ้โหสับสองไปครับสับสามโอ้โหไม่ทันนะทุกคน ไอ้บ้าโคตรเร็วเลย โอ้โหไปครับอืม เราจบที่ สิบสองจุดแปด ครับผมไอ้คันนั้นได้ สิบเอ็ด วินะฮะ โอ้เอาเรื่องจัดๆว่ะทุกคน ไอ้รถอะไรวะหน้ารถผีสิง <laughs> ขอเรียกมันว่ารถผีสิงแล้วกันเพราะว่า มันดู รถ แปลกๆดีนะครับผม ยัดเครื่องอะไรมาไม่รู้โคตรใหญ่แล้วก็โคตรแรงนะฮะ โอ้โหแปดร้อยม้าคงจะไม่พอแล้วสำหรับสนามนี้นะฮะ สนามนี้ต้องมีไนตรัสช่วยแล้วล่ะต้องต้องต้องมีสักพันแรงม้าแหละ เออถ้าถ้าไม่งั้นคือไม่ไหวนะครับ เจอกับอะไรไม่รู้ครับทุกคน มารอบนี้ ไหนเจอกับใครเจอกับใคร อ๋อมีองค์มีอะมีองค์มีอะแสดงว่ามีการชนกันเกิดขึ้นนะทุกคน ยังไงครับคันนี้หรอ อุ้ยคันนี้รถบ้านๆเจอรถบ้านๆแบบนี้สบายๆครับไม่ต้องเบอร์ยงเบอร์ยางหรอกนะบอกเลยว่า ต่อให้ก่อนสองเสายังได้เฮ้ย <laughs> ใครจะไปเชื่อล่ะเออไม่แน่ครับข้างในมันอาจจะวางเครื่องอะไรมาก็ได้นะครับจังหวะนี้ไปไปไปโอ้โหกว่าจะออกตัวได้ไปครับจังหวะนี้ยังไงนะรถบ้านเจอกับแปดหกครับแปดหกเจอรถบ้านรถบ้านเจอแปดหกครับโอ้โหแล้วแซงมาเลยครับกับเกียร์ห้าของเราเกียร์หกของเราสามร้อยกว่าครับเราเข้าไปที่สิบสามวิครับ โอ้โห ก็ยังถือว่าเวลายังไม่ได้ดีพอนะครับ นะ เพราะว่า สิบสาม วิเนี่ย โอกาสแพ้ก็ยังมีอยู่เยอะนะครับผม เพราะว่ารถบางคันเนี่ยมันอัพเต็มมาเลยนะ นี่ก็เสร็จแล้วครับผมกับการ swap เครื่องนะฮะ สอง เจ แซด ใส่เจ้า จี ที แปดหก นะครับ แรงกว่าเดิมค่อนข้างเยอะเลยนะ แต่ไม่รู้ว่าถ้าเอาไป drift แล้วเนี่ยมันจะ เสถียรเหมือน มันตอนแรกหรือเปล่านะครับ เพราะว่า torque มันเริ่มเยอะเนี่ย เวลาเหยียบแบบเขาเรียกว่าไง เหยียบสุดเนี่ย มันก็จะ ปัดเยอะนะครับ มันจะปัดเยอะ อ่า ไปกลับบ้านดีกว่า โอ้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  ว่าไปบ้านเราอยู่ตรงไหนวะเนี่ย <laughs> ไม่ได้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่เห็นไหม นี่ก็จะขับธรรมดานะ ถ้าเราเร่งรอบเยอะเกินไปอ่ะทุกคน อย่างที่บอกเลยครับ torque เยอะฮะทำให้รถปัดปัดเยอะขึ้นนะครับ เออบางทีอาจจะต้องใช้จอยเล่นนะ เพราะว่าใช้คีย์บอร์ดเล่นแล้วเนี่ย คุมไม่อยู่ อ่านี่อ่า แรงจัดแรงจัดโชว์พาวโชว์พาวอ่าโชว์พาว <laughs> เอาเรื่องเอาเรื่อง โอเค โอเคไปกลับบ้านกันกลับบ้านกัน วันนี้วันหยุดยังไม่ได้พักผ่อนเลย มัวแต่ไปซิ่งรถ โอ้ย ขับตรงๆไม่เป็นแล้วตอนเนี้ย นะ โอเค บ้านเราก็เป็นเนินๆนะทุกคน คือแบบผมพยายามทำให้มันเอียงนะแต่มันไม่เอียง แปลกดีเหมือนกัน นี่แล้วก็ลงรถของเรานี้วิ่งเข้ามาข้างหลังแบบนี้ได้ด้วยนะครับ อนาคตอาจจะทำเป็นห้องอย่างอื่นนะ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามและรับชมกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยละกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนั่นเองนะครับ ไว้แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผม โดดน้ำเล่นหน่อยดิ โอ้ โอ้เย็นดีจัง เอออยากมีบ้านอยู่แบบนี้เหมือนกันนะเนี่ย จะได้เล่นน้ำกันทุกวันเลยนะฮะ ว่าไปข้างล่างมีอะไรไหมโอ้ดำดำดำ ว้าว my god น้ำใสมาก ไปไปไป